Down there, don't move.
<laughs> Hurry. <laughs>
<laughs> นี่มาถึงวัดแล้วค่ะ ถึงวัดแล้ว Thai Temple นะคะ สะอาดสะอ้านไหม สะอาดสะอ้านมากเลย ที่จอดรถจอดลาสะดวกสบาย สะอาดสะอ้าน มาถึงแล้วค่ะ
Uh,
โอ้ย we can park there, it's okay, nobody.
yeah, but I'm not gonna park in handicap.
Welcome to Thai Temple. Wow, nice, huh?
Yeah, they fixed it up nice.
ว้าวเดี๋ยวพี่คิดว่ามาถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปทำบุญกันนะคะ มาถึงแล้ว เห็นไหมคะ Thai Temple มาถึงแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
How are you?
เอ้ยเพิ่นกอดกันเพิ่นขึ้นหอดกันเพิ่นขึ้นห อดกันเพิ่นขึ้นห
Good to see you.
เพิ่งมาฮอดเนี่ยเตี้ย
อดกันเลย สิมาเป็นลูกศิษย์วัดได้จ้ามื้อนี้
มาแล้วมาเลยบ่โกใช่
ฮะ สิมาเป็นลูกศิษย์วัดได้มื้อนี้
อืม
ได้บ่วะ
ได้หมดพุ่นศาลากับห้องน้องห้องน้ำมีหยังพร้อม
โอ้ ย แม่นบ่เอ้ยบางน่ะเอ้ยเพิ่นฮักกันคือหยังนี่เจ้อใกล้สิสันแล้วบ่
ไปได้หมด ไปได้เวลาแล้วไปเข้าไปก็ข้างในกัน
ปะ เอาฮันนี่
ก็ยังไง
All right, we gotta we gotta bring some stuff in for you.
โอ้อยู่ นี่ฮะทำพุทธ
Yeah, have to bring stuff.
Yeah.
อยู่นี่ครับ
No, it's heavy, man. Be careful.
นี
This one, and you gonna bring the rice thing too, or
่ Yeah.
okay?
เป็นตาย่านเนาะ
ฮะ
เป็นตาย่านเนาะนั่นเลย
เป็นตาย่านย่านบ่เหลืออยู่อาจารย์
นั่นแหละ
คือสิบ่เหลือดอก
ถ้ามันอันนั้นเต็มแล้วมันก็
จ้าคือสิบ่เหลือดอก
อันนั้นแล้วแหละอยู่ว่างมันบ่ล่ะ
ฮะ
อยู่ว่างมันบ่ล่ะบ้านอยู่แถวนั้นบ่
อยู่วางเลยจังว่าหนีที่เขาไล่ให้หนี
อยู่ว่างกลางเลยบ่ ไล่แล้วเห็นเขาอันเบิ่งข่าวเห็นเขา
Oh, looking good.
Looking good. ว้าว อาจารย์พระขึ้นเก่งแท้ฮะ ที่นอกที่นั่ง โอ้ยปาดโถโอ้ยยังอยู่วะอาจารย์นี่โต๊ะยังอยู่ อันนี้โต๊ะนี่ถวายพระนะคะ ถวายพระตอนที่ปูนาอันใหญ่ไปอยู่ เมืองใหม่เนี่ยปูนาเอามาถวายพระอาจารย์เนี่ย ที่นั่งเอาโดเฟอร์นิเจอร์ อันนี้อันหนึ่งค่ะ ปูนาเอามาถวายอาจารย์ เอามาถวายพระอาจารย์อุ้ยสวัสดีค่ะพี่
นี่ไงละเพลงมาเหรอ
พี่มีกะเพราไหม
มี
หนูขอหน่อยหนูจะมาใส่ผัดกะเพรา
เหรอ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
ตามเมืองเมืองกันน่ะ
สามสาวเข่าเสื่อมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูถอดรองเท้าก่อน คิดถึง
คิดถึง
โอ้ยคิดถึงคิดถึง
ผัดกะเพราสดแล้ว
จ้าหนูจะมาใส่ไอ้แม่พี่วัยรุ่นจังหนูจะมาใส่ผัดกะเพรา
โอโอเค
ฝากหน่อยค่ะ ฝากหน่อยเนี่ยมาถึงวัดแล้วนะคะ
ภาษาเดิมนี่แหละ สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัญชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวสัมพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ
Welcome back home.
Welcome back home โอ้ยสวัสดีค่ะอาจารย์สมขีดสวัสดีอาจารย์อาจารย์สวัสดี
Oh, thank you. Thank you.
หนีเฮอริเคนมาเลย
อาจารย์สัญญา หนี
หนี
เขาไล่เขาไล่หนีถ้าไม่หนีไม่ได้เขาไล่
Friends live still live in New York, so we're bringing her up. Yeah, she had been sick for a long time, and
ไอออกคือไทย
Okay.
Don't move.
<laughs> Hurry. <laughs>